คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว อะไรที่หวังก็พังไปตั้งนานแล้ว แต่ชีวิตไม่รู้ทำไม มันยังคงค้างคาใจ อยู่ดีๆใจก็ร้องไห้ออกมา มันคิดถึงเธอเหลือเกิน ได้ยินไหม เธอยังอยู่ใน หัวใจ ของฉัน ข่มตานอนทุกคืน ยังฝัน ยังเห็นว่าเรา รักกัน เธออยู่ที่ไหน คิดถึงเธอ ชาตินี้ไม่มีสิทธิ์เจอ เมื่อจบลงแล้ว ก็เข้าใจ แต่จะ ให้ทำยังไง เมื่อในหัวใจ มีแต่เธอ แต่จะให้ทำยังไง เมื่อใน หัวใจ มีแต่เธอ